โอ้โห ผ่าไม่รักดี งานหน้าไม่ต้องมากับกูเลยนะอยู่บ้านไปเลยไม่ต้องมากับกูเลย
ก็ จับ
พอมึงกับกูเลิกคบกันแค่นี้ไป งานหน้าไม่ต้องมาจริงๆมีมึงไม่มีกู บ้านะคนเราทะเลาะกับผ้าห่มเนี่ยนะ มันมาหรือยังแม่แม่ช่วยดูด้วยนะ
นอนหลับหรือยัง รอยทาง ของพี่
เสียงคุณคุณมาแล้ว
ถ้าเธอหลับขอให้ฝันดี ฝันถึงพี่ นาที ละหน่อย หากแต่ลืมตา คงรู้ว่า พี่เกียงมาคอย เปิดหน้าต่างออกมา สักหน่อย พี่จะคอยชื่นใจ ชื่นใจ
เสียงดีเหลือเกินไอ้เจ็ดแม่
ใครว่ากู ยายช้ากันด้วย ลูกไม่หล่อไม่น่ารักไม่เป็นไร
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วแม่มันมาแล้ว
แต่กูได้เมียแดกอ่ะ ชาตินี้
อะไรมานะ
แม่จ๋ายาย